สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับแอปเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้กับทุกๆคนกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ เล่นได้เฉพาะระบบปฏิบัติการของ Android นะคะ iOS ยังเล่นไม่ได้ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้สำหรับวิธีการสมัครสมาชิกนะคะ ก็เป็นวิธีการสมัครสมาชิกที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สมัครสมาชิกไม่เป็นนะคะ เราก็จะเอาลิงก์คลิปวิดีโอที่เราได้สอนสมัครไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ โอเคนะคะ ก็สำหรับแอปเกมนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องเติมเงินเข้ามาในแอป ยี่สิบ บาทนะคะ ก็คือจะต้องลงทุนนั่นเอง แต่ว่าลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะ จ่ายแค่ ยี่สิบ บาทครั้งเดียว จ่ายครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องจ่ายอีก คือถ้าเพื่อนๆไม่เติมเงิน ยี่สิบ บาท เพื่อนๆจะไม่สามารถถอนเงินได้นะคะ ก็คือไม่สามารถเล่นต่อเนื่องได้นั่นเอง ก็สำหรับวิธีการเติมเงินนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ร้านค้านะคะ กดไปเลยนะคะร้านค้า ก็จะเป็นหน้าร้านค้านะคะ มีให้เราเลือกเติมหลายช่องทางมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านบัญชีธนาคารของไทยพาณิชย์นะคะ เอส ซี บี กรุงศรี จ่ายผ่านเบอร์มือถือ True เอ ไอ เอส และก็ ดี แท็ก ค่ะ แล้วก็มี True Money Wallet ด้วยนะคะ ขั้นต่ำ สามสิบ บาทนะคะ ส่วนจ่ายผ่านช่องทางอื่นๆเนี่ย ก็จะเป็นบัตรเงินสดนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถมาดูได้นะคะ ว่าเพื่อนๆสะดวกเติมเงินผ่านทางไหน แต่ถ้าให้เราแนะนำนี่เราแนะนำให้เติมผ่านในส่วนของเติมเงินเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเราเติมเงินผ่านส่วนนี้นะคะ จะไม่มีการหักค่าธรรมเนียมเลย แบบเติม ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะได้ สองพัน ชิป คือจะไม่มีการหักอะไรเลยนะคะ เติม สามสิบ บาทก็ได้ สามพัน ชิป ขั้นต่ำสำหรับการเติมเงินนะคะจำนวนเงินที่โอนต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ บาทนะคะ ขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบ บาทนั่นเอง ก็จะมีเลขบัญชีที่รับเงินนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกด copy ค่ะ เลขบัญชีชำระเงินนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีของเรานะคะ เป็นหมายเลขบัญชีที่เราผูกไว้เพื่อจะถอนเงินนั่นเองนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถมาดูได้นะคะ เผื่อสนใจอยากจะลงทุนกับแอปนี้นะคะ ลงทุนแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลงทุนแค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเพิ่งสมัครสมาชิกเข้ามาใหม่ เขาก็จะมีชิปแจกทั้ง ห้า วันเลยนะคะ ก็เป็นรางวัลสำหรับการสมัครใหม่ เป็นรางวัลมือใหม่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งสมัครสมาชิกเข้ามาใหม่เนี่ย ก็อย่าลืมไปกดรับรางวัลล็อกอินด้วยนะคะ เขาแจกทั้ง ห้า วันเลยนะคะสำหรับเกมที่เราแนะนำให้เล่นในแอปนี้นะคะ ก็จะเป็นสล็อตผลไม้กับบาคาร่านะคะสำหรับสล็อตผลไม้เนี่ย เวลาได้เราได้เยอะมากเลยนะคะ แจ็คพอตแตกบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคน แต่เวลาเสียเนี่ยก็เสียเยอะเหมือนกันนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยเดิมพันแต่ละครั้งเท่าไหร่นะคะ ส่วนบาคาร่านะคะ ความเสี่ยงมันไม่มากนะคะ แล้วเราก็ได้บ่อย แต่ว่ามันใช้เวลาเล่นนานนะคะ มันก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆถนัดเกมไหนในแอปนี้ เขาก็มีเกมให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมยิงปลาไฮโล เก้าเกไทย ป๊อกดิ้ง รถแข่งนะคะ อะไรพวกนี้นะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมนูการถอนเงินกันเลยดีกว่านะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาถอนเงินให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ถอนเงิน กดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ เป็นหน้าถอนเงินนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดเพิ่มนะคะ หลังจากกดเพิ่มนะคะ ก็จะมีหน้าบัตรธนาคารรับเงินขึ้นมานะคะ ชื่อของผู้รับนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อของตัวเองลงไปนะคะธนาคารที่รับเงินเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกธนาคารของตัวเองนะคะ ที่ใช้ในการรับเงินนะคะ ที่ใช้ในการถอน เพื่อนๆสามารถมาเลือกดูได้นะคะ ว่าตัวเองใช้ธนาคารอะไร เลขบัญชีที่รับเงินนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกรอกหมายเลขบัญชีที่รับเงินของตัวเองลงไปนะคะ เมื่อกรอกอะไรครบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดตกลงค่ะ ถอนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ชิปนะคะ หนึ่งหมื่น ชิปก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็หลังจากถอนเงินเนี่ยเราจะต้องมีชิปที่เหลือห้ามน้อยกว่า ห้าพัน ชิปด้วยนะคะ สมมติว่าเราจะถอนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมีชิปในแอปนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิปนะคะ ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิป เพื่อนๆก็สามารถมากดถอนเงินได้เลยค่ะ ถ้าจะถอน สามพัน บาทนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมีชิปในเกม สามแสนห้าพัน ชิปนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการถอนเงินในแต่ละครั้ง เราก็กดถอน สามแสน ชิปนะคะ ก็เท่ากับ สามพัน บาทนั่นเอง เมื่อผูกบัญชีธนาคารที่ตัวเองจะรับเงินเสร็จ เลือกจำนวนเงินที่ตัวเองจะถอนเสร็จแล้ว ก็ให้เพื่อนๆกดตกลงเลยค่ะ หลังจากกดตกลงนะคะ ก็จะมีหน้าถอนเงินขึ้นมา ก็ให้เพื่อนๆตรวจสอบนะคะว่าชื่อผู้รับเงินเนี่ยเป็นชื่อของเราหรือเปล่า หมายเลขบัญชีธนาคารที่รับเงินก็เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารที่รับเงินของเราหรือเปล่านะคะ ก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ก็ถ้าตรวจสอบความถูกต้องเสร็จนะคะ เป็นบัญชีธนาคารของเราที่ใช้รับเงิน ก็ให้เพื่อนๆกดตกลงเลยนะคะ เราก็จะถอนอีกนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ ก็กดตกลงค่ะ ก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ตรวจสอบเสร็จก็กดตกลงค่ะ บันทึกการซื้อขายนะคะ สถานะการสั่งซื้อที่เราได้ถอนไปเมื่อสักครู่นะคะสำหรับ สามพัน บาทเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยสถานะการสั่งซื้อนะคะ ก็จะขึ้นรอดำเนินการนะคะ ก็รอไม่นานค่ะ รอสักครู่นะคะสำหรับแอปเกมนี้นะคะ เราก็ถอนไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าบันทึกการซื้อขายนะคะ ไม่ได้อยู่กับเราตลอด เหมือนครบหนึ่งสัปดาห์บันทึกการซื้อขายก็จะหายไป ก็ตอนนี้นะคะก็มีแค่ถอนล่าสุดนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เงินที่เราถอน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะการสั่งซื้อนะคะ ก็จะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขึ้นหลักฐานการรับเงินนะคะ ให้ดูทั้งสองอันเลยนะคะ สามพัน บาทกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็คือไม่มีการหักค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถอนเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเลย และใช้เวลาในการถอนเงินไม่นานด้วยนะคะ ไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะสร้างรายได้จากแอปนี้แบบเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ดาวน์โหลดไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะคะสำหรับวิธีการสมัครนะคะ เป็นวิธีการสมัครที่ง่ายมากๆ แต่สำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะคะ เราก็จะเอาลิงก์คลิปวิดีโอที่เราได้สอนสมัครไว้ให้ตรงคำอธิบายคลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ เมื่อสมัครสมาชิกเข้ามานะคะ เราจะได้รับชิปฟรีด้วยนะคะ เป็นเวลา ห้า วัน และที่สำคัญนะคะสำหรับแอปนี้นะคะ เราจะต้องเติมเงินเข้ามาด้วยนะคะ ยี่สิบ บาท เติมครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องไปเติมอีก เพราะว่าถ้าเราไม่เติมเงินเข้ามาในแอปพลิเคชัน ยี่สิบ บาทเนี่ย เราจะไม่สามารถถอนเงินได้นะคะ ไม่สามารถทำรายได้จากแอปนี้ได้เลย คือไม่สามารถเล่นต่อเนื่องได้ ไม่สามารถเล่นถาวรได้ ถ้าเพื่อนๆเติมเงิน ยี่สิบ บาทเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถถอนเงินได้ แล้วก็เล่นได้ตลอดชีพไปเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดแจ้งปัญหาได้นะคะ ก็จะมีแอดมินของทางแอปมาตอบนะคะ มาเคลียร์ปัญหาที่เราสงสัยที่เราข้องใจทุกอย่างเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็เรามีช่องสำรองแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ